ท่านผู้ชมครับเช้านี้นะครับเรามาทานข้าวพื้นเมืองนะฮะของที่นี่พอดีเขาเชิญเรามานะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่เขาเป็นอย่างไรบ้างครับเขามีทำซุ้มด้วยเนาะสีเขียวสีขาว
สวัสดีค่ะ
สลามอะลัยกุม
Waalaikumsalam.
Uh, orang sini, orang sini lah.
Ya,
Ya, ya.
Latifah. Sila.
Boleh bercakap Thailand?
Uh, tak bisa.
Tidak boleh. เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวข้างในก็จะมีบ้าน น่าจะเป็น น่าจะเป็นร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ข้างในก็เขียนว่าวากีฟาใช่ไหมฮะแต่สลามก็
Salam.
ก็ก็มาอยู่ข้างในบ้านนะ น่าจะเป็นการต้อนรับของคนอาเจสักอย่างหนึ่ง
Dibacakan oleh Adinda Divan. Beliau ini masih uh, junior high school, masih S M P kalau di Indonesia, masih anak kecil. Namun alhamdulillah sudah dapat banyak penghargaan, dapat uh, champion dari berbagai tempat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Allah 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 Syekh.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
ในเขามีคุยกันนะครับผมก็เลยแอบมาข้างนอกนะครับท่านผู้ชมครับว่ามาดูนี่คือแกงแกงของของที่อาเจนะฮะเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับว่าต้มยำอะไรสักอย่างตรงนี้นะแต่ว่ามันเป็น จะเป็นกระดูกวัวน่าจะอร่อยนะฮะ เนื้อนี่แกงจืดแกงจืดเนาะเออ ก็ก็บางอย่างก็คล้ายๆกับบ้านเราเนาะ อย่างเช่นตัวนี้ก็บ้านเราก็มีเหมือนกับว่า คั่วไก่ ดูเป็นเป็นการทอดไก่นะฮะ นี่ก็เป็นมัน นี่คือสิ่งที่เป็นอาหารของที่นี่นะฮะ แอบมาแอบมาดูแอบมาดู ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูบ้านที่เป็น wisdom ของอาเจนะฮะว่าเป็นลักษณะอย่างไรซึ่งโชคดีของเราที่เรามาตรงนี้เนี่ยได้กินอาหารแล้วเราไปดูบ้านว่าเป็นอย่างไรครับ ครับนี่คือบ้านนะครับเป็นวัฒนธรรมของอาเจนะฮะซึ่งเป็นบ้านที่มีความเป็นอาเจ มากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะเรามาดูข้างล่างเนี่ยเขา เขาก็ทำเป็นร้านร้านกาแฟนะแต่ข้างบนเนี่ย เป็นบ้านหลากสีนะ ถ้าอยู่ไกลๆมันจะเห็นสีนะครับ มาดู นี่ โอ้โหนี่เนี่ยลวดลายนะฮะ ลวดลายเป็นบ้านของอาเจ อันนี้นักโบราณคดีนะฮะ ที่เดินอยู่
ท่อนไม้ท่อนนี้นะครับ
<laughs> ว่าไปเรื่อย <laughs> เนี่ยเห็นไหมเป็นไม้หมดเลยนะครับ
ไปถ่ายรูปที่นู่น มาทางนี้หมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราสั่งกาแฟกิน เอสเปรสโซ่นะเอสเปรสโซ่ sejuk satu
Yes.
Ah, okey. Saya satu espresso sejuk.
Satu.
Ya.
Espresso.
นี่คือ
Same, same.
โบราณนะฮะ สวยงาม ก็ทาสีสวยเลยฮะ นี่ประตูนะฮะเป็นว่าอันนี้เป็นเป็นเหล็กเลยฮะครับท่านผู้ชมครับ รถก็จะไปแล้วเรามาเร่งคนทำกาแฟ มือเขามือสั่นเลยนะเนี่ยดูเดี๋ยวรถรถบัสเราเราจะกลับแล้วเดี๋ยวเห็นไหมไม่ชัดเรา เนี่ยทางนี้มือสั่นเลยฮะเนี่ย
ซื้อหนังติ๊กกลับไปอ่ะ มาฝากเขาด้วยนะเดี๋ยวซื้อหนังติ๊กกลับไปบ้านเราไม่มี
แค่ใส่ฟ้าเนี่ยสามนาทีแล้ว
ใจเย็นมากเลยเนี่ย
เห็นไหมกาแฟผมจะเสร็จแล้วเนี่ย
ยัง ยัง มันกี่บาท โอ้ทำไมมึงไม่ยกมาตั้งนี้วะ
Semua berapa?
อ่าซึม
เราเหมือนจะดีใจได้กินของที่นี่นะฮะท่านผู้ชมนั่นนี่นะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูพิพิธภัณฑ์เรือนะฮะที่ สึนามินะครับได้พัดเรือเนี่ยมามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้มันลงไปอยู่ในทะเลได้ เขาก็เลยทำไปพิพิธภัณฑ์เรือ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ
กระทิงแดง
นี่นะฮะ เนี่ยเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์เรือ
Le, three. One, sa, dua. Nice. One more, please. Sa, dua. Good. Welcome to Aceh. <laughs> Boleh pandai. Ya, tak pandai bahasa Thailand.
เนี่ยฮะ
Uh, okay, everyone. Uh, good morning, everyone. Assalamualaikum. Selamat datang.
Salam.
Welcome to the floating boat of uh, Tsunami Museum. I'm Lina, local guide and uh, the native from this village. Now, in front of us, this boat is a generator boat. So it came to Aceh in two thousand three to help supporting electricity for this town, for Banda Aceh. And then a year later, twenty-sixth December,
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรือที่ถูกพัดมาอย่างที่ผมได้บอกเอ่อเมื่อสักครู่นะครับก็พัดมาจากทะเลนะฮะมันอยู่ตรงนี้เอ่อเรือนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ถูกถูกพัดมาเนี่ยจะหันหน้าไปทางกิบเอ่อจะหันไปทางกิบลัตอย่างกับมัสยิดนะฮะแต่ว่าพอ เอ่อตอนพัดพัดมาครั้งแรกนะฮะแต่ว่าพอครั้งที่สองเนี่ยเขาจะจะจะพัดมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันที่อยู่ลักษณะที่อยู่ที่ตั้งอยู่ลักษณะนี้นะฮะท่านดูท่านดูมัสยิดที่อยู่ข้างๆนะฮะนั่นคือกิบลัตจะไปในฝั่งนู้นนะฮะอ่าฝั่งนู้นคือกิบลัตเนาะ ฝั่งนู้นเป็นกิบลัตนะฮะแต่ว่าพอมาถึงเรือเนี่ยเขาก็จะหันไปทางนี้นะฮะ นะแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาชมดู นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยส่งสึนามิมาให้กับชาวโลกได้รับรู้กันนะฮะ เป็นเรือที่ส่ง กำลังไฟฟ้านะฮะในทะเลนะฮะ ท่านผู้ชมครับนี่คือร้านค้าของฝากนะฮะจาก อาเจนะฮะ ก็ทุกอย่างก็เป็นของอาเจหมดเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะมา ซื้อได้นะฮะเวลามาอาเจเนี่ยก็ เวลามาที่เรือก็ร้านก็จะเป็น ลักษณะนี้นะฮะ ก็มีของฝากอะไรต่างๆนานา มีกระเป๋าสวยๆนะเนี่ย นะแล้วก็มีกาแฟนะ นี่ก็เป็นของฝากได้นะฮะ จากเมืองอาเจของเรานะฮะ Semua ini uh, buatan Aceh. นี่ก็เป็นงานฝีมือของอาเจนะฮะ ก็ ใครสนใจนะมาซื้อได้นะครับ นี่di dalam ข้างในนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกกระโปรงกระเป๋าได้นะฮะนี่คือของอาเจนะฮะ สวยงาม Ah, semuanya ini daripada made in Aceh.
Ya.
Ada yang Indonesia?
Industri, industri.
Indonesia ada Indonesia?
Ya, ada memang Aceh.
Aceh semuanya.
Ah, ya.
Oh, cantik ya. ก็เป็นร้านค้านะครับที่จำหน่ายอยู่ข้างหน้านะ ส่วนมากก็จะเป็นของอาเจนี่แหละนะฮะ ของฝากที่เขาทำเป็นงานฝีมือนะ เมื่อสักครู่ผมก็ซื้อเนี่ย ไว้ใส่นะฮะ นี่คือเป็นเนสกาแฟนะฮะของอาเจ อืมเนี่ย
Sedap Arabica.
อาราบิก้า satu persen.
Sedap.
Hmm. Ni Pocik jual di sini. เป็นขนมบางบางตัวก็เหมือนกับบ้านเราเนี่ย แต่ว่าก็ทำเป็นลายดอกไม้อะไรอะไรเนี่ย เป็นถั่วเน้นถั่วนะฮะ อันนี้คือกล้วยนะก็เอาไปทอดก่อนแล้วก็มาใส่ถุง เออ มันก็แปลกดีเนาะ ท่านผู้ชมครับที่ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปดูบ้านอาเจนะฮะ ซึ่งเป็น อ่าพิพิธภัณฑ์หรือ museum ของที่นี่นะครับ เป็นบ้านอาเจ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านอาเจเป็นลักษณะอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปยัง บ้านอาเจนะฮะ เขาปิดเหรอฮะ
กำลัง renovate อยู่
อ๋อ นี่คือบ้านอาเจนะฮะท่านผู้ชมครับ อืม ก็ตอนนี้เขา renovate อยู่นะฮะ มีป้ายบ้านนะ ครับพอขึ้นมาบนรถแล้วเราก็มีขนมนะ และเป็นขนมพื้นเมืองนะที่เขาให้ชิมดูว่าเออ
เอาอีกไหมครับขนม
นี่
ขนมชื่อว่าอะไรครับ เอาเลยเอาเลย ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า
เอาให้พี่มั่งพี่มั่ง
อืม
เขาบอกว่าถ้าใครที่สนใจขนมนี้สามารถสั่งที่คนข้างหน้าได้ว่ากล่องละสี่หมื่นเขาจะให้ตอนเย็นนะครับ
อืม อืม
พี่มั่งครับพี่มั่ง
กล่องละสี่หมื่น ท่านผู้ชมครับมันคล้ายๆกับบ้าบิ่นแต่ว่าบ้านเราเรียกว่าเปียนาไหมอ่ะ บ้านเราเป็นขนมเปียนาเนาะ ก็อร่อยนะยิวข้าวด้วยมั้ง อร่อยอร่อยอร่อย อ่าพี่น้องครับผม
เปิดครับเปิด
มากินข้าวที่ทะเลแต่ว่าแบบ เป็นวัฒนธรรมที่นี่เนาะมี มีอะไรที่พิเศษผมอยากให้ท่านดูนะ
เชิญนะเชิญเชิญนะ
กดไลค์กดแชร์ก่อนนะฮะเพื่อให้กำลังใจBANG SAY นะ เดี๋ยวผมดูนะฮะ ท่านผู้ชมครับข้าวยังไม่มานะฮะข้าวยังไม่มาแต่ว่าบนโต๊ะตอนนี้ก็มีแกงก็คนละคนละคนละถ้วยเหมือนกันนะที่อาเจเนี่ย
ใช่ครับ
บูดูหรือเป็นน้ำพริกเนี่ยคนละถ้วยปลาเนี่ยคนละตัว แล้วก็น้ำล้างมือเนี่ยคนละ คนละคนละอันเนาะ พร้อมพร้อมกับ
บูดูบูดู
น้ำน้ำที่เป็นน้ำมะพร้าวที่อยู่ข้างๆเรานะ อยู่ข้างๆเราอ่าส่วนส่วนกลางนะส่วนกลางก็จะมีเอ๊ะน้ำแต่ออหรือน้ำผึ้งก็ไม่รู้ Ya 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 terima kasih นะแล้วก็มีน้ำพริกนะฮะ มีกุ้ง ยำยำอะไรยำถั่วใช่ไหม อ่านั่นนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ
นี่เป็นผักบุ้งครับผม
ผักบุ้งอ่ะนะ นี่คืออาหารโต๊ะกลางวันของเราในวันนี้ที่เมืองอันเจดารุสลามของเรานะ อ่าบาบอเปิดแล้วอร่อยไหมบาบอ
Mana supaya mau kita?
มานี่มาจำมอยต่อ อย่างนี้ก็ท่านผู้ชมใครใครใครที่จะกินกับช้อนก็เอาช้อนช้อนนั้นนะช้อนอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปตักกับข้าวที่อยู่ด้านหน้าก็ได้เนาะอ่า นะฮะแต่ว่าเวลากินในจานเนี่ยน่าจะเปิดกับมือนะ ทานกลุ่มของเรา
อร่อย
อ่านว่าอะไรนะที่นี่ที่นี่คืออะไร ปันไต
Pantai Lampu.
อืม ไม่ใช่บูดูนะ
ท่านผู้ชมครับผมจะเริ่มกินแล้วนะเดี๋ยวผมกินกับมือนี้ก็ล้างมืออ่า
เฮ้ยเรือเยอะเรือเยอะแยะ
อืมนี่ข้าว
เรือเยอะแยะ นี่จะกลับเรือก็ได้
ก็นี่ปลานะฮะ
ตรงนี้มันมีแก๊งอยู่
วันนั้นเรามีโป้อยู่ที่นี่ได้ยินเสียงเมื่อสักครู่เนี่ยบะปะบะปะ เมามันเลยฮะ ผู้ชมครับเราออกจากทะเลนะเมื่อสักครู่เนี่ยเราไปกินข้าวที่ทะเลเราออกจากทะเลแล้วก็เราไปละหมาดที่ <coughs> เอ่อมัสยิดที่โดนสึนามินะฮะซึ่งตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านตุรกีแต่ว่าเสียดายผมก็ไม่ได้เอากล้องลงไปด้วยนะครับพอดีมันมันแบตมันหมดนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินทางจะไปยังเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นร้านของ เอ่อร้านของ เขาเรียกว่าอาเจจะไปดูว่าการจำหน่ายเสื้อผ้าตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเนาะเป็นอะไรพื้นเมืองของอาเจนะฮะ เราไปกันครับผู้ชมครับเรามาในในพาซ่าของเขานะฮะซึ่งตรงนี้จะมีการขายผ้าของที่เป็นหลานะฮะเดี๋ยวเราดู ตลาดนี้นะฮะเห็นไหมผ้าเนี่ย มีขาย
ใช่ เราก็เลือกไม่เป็น
Mari jual beli beli beli. Bawang nak bawang semua kan? Ni dari Patani kah dari Thailand?
ไทยแลนด์
Thailand.
อืม
Ah, di mana?
ปัตตานี
Oh, Patani. Sama lah macam Aceh jugalah lebih kurang kan?
Million follower.
Berapa follower kan?
Ya.
<laughs>
ว่าไปแล้ว
ว่าไปเรื่อย
โอเค ก็ดูได้ เราซื้อผ้าไอ้นู่นนี่นั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยก็ได้มาอะไรประมาณนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเองไปดูนะเนี่ยเนี่ย เสร็จแล้วเราจะไปห้างต่อนะฮะไปดูว่าห้างที่นี่เนี่ยก็เปิดแล้วอินโดนีเซียเนี่ยก็เอาของจากข้างนอกนี่มาขายนะอ่าเราไปดู นะฮะ อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้างของอ่าอาอาเจแล้วนะครับซึ่งมีหัวหน้าของเราแล้วก็เนี่ย มีทนายของเรามีอาเบนะ อ่าพี่เอิญอ่ะนะ เราไปดูว่าที่นี่มีสตาร์บัคหรือเปล่า ที่เราที่เราว่ามีหรือเปล่าเราเราแค่จะไปดูไม่ได้ไปกินนะ แล้วก็ด้านหลังผมนะครับนี่พี่น้องเราทั้งนั้นเลยนะครับ
ระวังทางเลื่อน สิ้นสุดทางเลื่อน
กินอะไรนะ
ไปกินไอติมไปไปพดเลี้ยง
ไอติมเหรอ ไอติมอะไรอ่ะที่นี่ โอ้ยน่าจะอร่อยนี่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  อะโวคาโด
คนแก่กินไม่ได้
อ่านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีการเจรจาบนโต๊ะนี้นะครับ เราจะเจรจาว่าเราจะกลับเมื่อไหร่
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าใครจะไปนอนใครจะมา อ่าแล้วก็จะเจรจาบนโต๊ะนี้ เหงื่อแตกมากเลยนะครับเหนื่อยมากเลย เดินทั้งวันวันนี้นะฮะ ในโต๊ะของเราเพื่อที่จะร่วมกันนะฮะกินไอติมนะฮะ
And and tea, green tea, chocolate and green tea and chocolate. Yes, yes, this one. Okay.
We can have we can pay by credit card.
Credit card?
โอเคโอเค โอเคสบายใจ กิน
เต็มที่
ขอบคุณประธานครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญครับ
ทีนี้คือ
ทีนี้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Fountain Ice Cream นะคะซึ่งเป็นห้างของอาอาเจนะฮะวันนี้เนี่ยท่านประธานของเราก็มาเลี้ยงกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณอ่าท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ เราไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยสั่งอะไรบ้างครับ เราไปกันครับ
อ่าผมสั่ง อะโวคาโดไอศครีม because เพราะเขาสั่งผมถึงสั่งถูก
ไอมัทฉะ
มัทฉะ
มัทฉะไอศครีม
อ่า
สั่งอะไร
อะโวคาโดอ่า
เอาเอาเก้าอี้มาอีกตัวหนึ่ง
คุณสุไลมานสั่งอะไรครับคุณสุไลมานไม่มีแล้วแล้วคุณ
โอเคนะจ๊ะผมก็อะโวคาโดไอศครีมนะครับ
โอเคครับ เราboleh อ๋อโอเคโอเคอ่ะโอเคโอเค but but add the order together yes add the order together เราสั่งเรียบร้อยแล้ว
Uh, Choco Tower-nya, Choco Tower, green tea, one. Choco Avocado, three. Matcha red bean sundae, five. Single scoop vanilla, one. Uh, avocado juice, little bit uh, sweet, one. Avocado platter, one. All enough.
แค่นี้เหรอคนอื่นไม่มีเหรอ
Twelve ice cream.
Saya nak makan avocado.
ลองมั่งภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว
ภาษาอังกฤษ
ครับผม
สั่งอะโวคาโดเลยภาษาอังกฤษ
อ่า
I want ice cream avocado
I want ice cream avocado
uh, and uh, ice cream
ice cream
vanilla.
Vanilla. I want ice cream strawberry.
Strawberry.
Yes.
Okay. Three. Uh, I want uh, ice cream avocado and uh, vanilla. Vanilla one one นะวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อาจารย์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศาสตราจารย์ double ด็อกเตอร์
เอออ่าโอเคท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมขึ้นเบนจานะครับ หรือเบจาก็คือรถเอ่อจักรยานพ่วงข้างนะครับของอาเจนะฮะเพื่อที่จะไปที่พลาซ่านะครับ เราลองดูว่า local ของที่นี่เนี่ยเขาขึ้นอะไรยังไงเนาะก็ก็ดีนะเนี่ยมีรถราต่างๆ นานาอยู่ข้างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย
Ini Pasar Aceh apa Masjid Raya, Cik?
ฮะ
Pasar Acehnya apa Masjid Rayanya?
ตัดตัดตัดห้าม คือเขาเรียกว่าใน สิ่งแวดล้อมนะครับของถนนนะฮะเนี่ยมี
บ้านเราเลย
คล้ายๆกับบ้านเราเลยนะฮะเนี่ย คล้ายๆกับนราธิวาสบ้านเราเลย นะ นี่ก็มาตรงบริเวณที่
ตอนเย็นของ
อ่ามัสยิดรายานะฮะแต่ว่าเราจะไปข้างหน้าที่เป็น ที่เป็นเมือง
ห้าง
Ah, jual baju daerah sini.
อ๋อไอตอนนี้เขาเริ่มตั้งร้านแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ ตอนเย็นโอ้เนื้อของเหมือนกับ เปิดเปิด
Dari ujung sampai ujung jual baju, Pak.
อ๋อ ภาษาอาเจ
อ่า
Ya.